ฉันรู้สึกเหมือนฉันเคยมาที่นี่แล้วเลยค่ะ
คุณดินไม่เคยมาเหรอครับ พี่วันเปิ้ลน่ะมานั่งวิปัสสนาที่นี่แทบทุกวันพระเลยล่ะครับ
เหรอคะ ดีจัง
เชิญด้านในดีกว่าครับ คุณดินครับ คุณดินครับ
คะ
เชิญด้านในดีกว่าครับไป
ค่ะ
คุณดินครับด้านหน้านี่ก็สวยนะครับ
คุณเคยไปหลวงพระบางไหมคะ เห็นศิลปะล้านนาแล้วฉันก็อดคิดถึงศิลปะล้านช้างไม่ได้นะคะ ฉันว่าสองอาณาจักรเนี้ยเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้องกันจริงๆเลย
ผมเคยไปหลวงพระบางครับเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับ
เหรอคะ ฉันก็ไปมาเมื่อปีที่แล้วช่วงนั้นเหมือนกัน
อ้าว จริงเหรอครับ แปลกนะครับ แล้วทำไมเราไม่ได้เจอกันล่ะครับ
ไม่เห็นจะแปลกเลยค่ะคนออกจะเยอะแยะขนาดนั้นเจอกันได้ยังไง
นี่เธอเคยไปดูเงาพระธาตุหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
หรอแปลกมากเลยนะ
จริงเหรอ
อืม อุ้ยเดี๋ยวฉันขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้งั้นฉันรอที่นี่นะ
จ้า
เร็วๆล่ะ
ปลาส้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุริยวงศ์
สวัสดีครับคุณสรัญญา
อ้าว สวัสดีจริน แหมไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจอเธอที่นี่อ่ะ
สวัสดีจ้ะสรัญญา
โลกมันแคบแคบจังเลยเนาะนี่ถ้าฉันไม่ได้มาไหว้พระเก้าวัดเนี่ยคงไม่ได้เจอกันที่นี่อ่ะ
เอานี่ คุณสองคนรู้จักกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราอ่ะสอนที่เดียวกันแต่คนละภาควิชาค่ะแซนดี้สอนแฟชั่นดีไซน์ส่วนรินนะเขาสอนทอผ้าค่ะ
อ๋อ คุณสรัญญาไปทานข้าวกับเพื่อนที่ร้านผมเมื่อวานนะครับเราก็เลยได้รู้จักกัน
แหมรินมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยไม่คิดจะบอกกล่าวกันเลยนะ รู้ไหมว่ามีใครห่วงเธอจนแทบจะคลั่งตายอยู่แล้วอ่ะ
เหรอจ๊ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
พวกคุณทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ ไม่เข้าใจตัวสินค้าใช่ไหม คู่รักข้าวใหม่ปลามันต้องยังไงมันต้องใกล้กัน ไอ้นี่ห่างกันเป็นโยชน์เลยคุณเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย การแสดงว่าโคตรแข็งเลยนี่ดูไม่เกิดอารมณ์ว่ะ ซันดี้ ผมกำลังประชุมงานอยู่เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะ
ฉันก็ไม่อยากจะรบกวนเวลาอันมีค่าของคุณเท่าไหร่หรอก แค่อยากจะส่งภาพบางภาพไปให้คุณดูเล่นเพลินๆเท่านั้นเองอะ
ไปทำมาใหม่ นะ ถ้านักแสดงมันเล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนตัว หาเด็กที่มันใจกล้า กล้าได้กล้าเสียเดี๋ยวนี้มีระยะไป คุณทำได้ไหม
นี่เรื่องประชุมงานกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยหรือไงคะ
คุณได้รูปนี้มาจากไหน
ก็เห็นกับตาแทนกับมือ จะไปได้มาจากไหนล่ะ หรือว่ายังดูไม่อิ่มเนี่ยจะให้ฉัน on air สดๆให้ดูตอนนี้ก็ยังได้นะ
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใคร
คุณคงต้องถามคู่หมั้นคุณเองแล้วล่ะค่ะท่านอินเพราะมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแซนดี้แล้วอะ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนแซนดี้
ฉันอยากรู้ว่าเจ้านางมณีรินท่านเป็นใคร และเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง
มึงก็หลับตาลงนะ
เธอรู้ไหม
แล้วอ้ายจะพาไปพ้อ
ตั้งแต่เราได้พบกัน ไม่มีวันใด เหงาใจ เพราะมีเธอให้คิดถึงกัน ถึงแม้เราต้องเจอกัน แต่กลับเข้ากันได้ดี